ทำบุญครบรอบ2 ปี วันละสังขารหลวงปู่แขกวัดสุนทรประดิษฐ์
ขอประชาสัมพันธ์นะครับ พระคุณเจ้า วัดสุนทรประดิษฐ์ ที่จะไปสอบ นักธรรมโท และนักธรรมเอกที่วิไลสงฆ์พุทธชินราชนะครับ ก็ขอนิมนต์ขึ้นรถพระอาจารย์เล็กนะครับ ครับช่วยบอกต่อๆกันด้วย พระคุณเจ้าวัดสุนทรประดิษฐ์ ที่จะไปสอบบ่ายวันนี้ ขึ้นรถพระอาจารย์เล็กครับขอบคุณครับ
สวัสดีอาจารย์
ยังเอาสวัสดีข้าวยังเอา ไปกินข้าวนี่
ครับ ขอบคุณครับ
โอ้ตัดผมไลฟ์สดติดตามอยู่เลยเนี่ยโอ้
เดี๋ยวแขกนอนรอแขกนอนรอ
แล้วใครทำช่อง YouTube ให้
ให้เด็กที่มาตัดผม
โอ้ เดี๋ยวจะดังยกใหญ่แล้วเนี่ย
พอดีหลานจะมาบวชเดี๋ยวจะมาฝากให้แต่เวลาปฏิบัติให้ไปปฏิบัติหลวงพ่อไหวก็ให้อยู่
ได้ ได้ ห้องว่างเยอะครับ
สท ชูมือหน่อย ครับแขกมา ร่วมทำบุญ เพล วันครบรอบละสังขารหลวงปู่ ชาวบารกรรมครับพ่อค้าแม่ขายตลาดบารกรรมมากัน ครับนี่ก็คือโต๊ะจีน คนที่เห็นนี่เป็นหลานชายหลวงปู่แขกนะครับ ท่านหนึ่งคือคุณสมนึก ครับพระคุณเจ้า มาร่วม ทำบุญวันครบรอบ ละสังขารหลวงปู่แขก ลุงทน ลุงทน ครับท่านอดีตนายกเทศบาลวรกรรม นายเพียรไพโรจน์นะครับมา เป็น กรรมการช่วยดูแลต้อนรับแขกและพระภิกษุสามเณร ในร่วมวันครบรอบละสังขารหลวงปู่แขก ครบรอบ2 ปีวันนี้พอดีครับก็ขอ ขอบคุณ ท่าน อดีตนายกเทศบาลวรกรรมท่านนาย เพียรไพโรจน์หรือว่าลุงโทน